พ่อผู้ใหญ่บอกว่าแนะนำให้ปลูก ปลูกหญ้าหยังนะครับนี่
บ่หาจะใส่พุ่นเสียงก็งาม
เขาเอิ้นต้นหยังนะครับนี่
ตะไคร่หอม
เป็นตะไคร้หอมเนาะ
ตะไคร่หอมมุงหลังคาก็ได้กันยุงก็ได้
ตะ ตะไคร้หอมใหญ่
ครับนี่ผมปลูกไว้ครับนี่ ผมก็ไว้มุงหลังคาเถียง หลังคากระตอบได้เบิดนั่นล่ะนี่
ครับ คล้ายๆใบใบหญ้าคาเนาะครับ
แม่นครับคล้าย
ตอนใหญ่ใหญ่ส่ำกัน
ๆนิ่มดี
มุงมุงก็ได้
ทน มุงได้
ครับ
นี่นี่นี่ลักษณะมันแห้งแล้วนี่ นี่มันแห้งแล้วนี่งามบ่ครับนี่งามบ่นี่งามได้
ครับ โอ้แบบงาม
ผู้มักไผ่หญ้ากับไผ่ได้นี่
ครับ แบบงาม
นี่มันแห้งแล้วได้นี่
แบบงามส่ำหญ้าคาเลย
นี่ล่ะนี่ผมไปมุ่งนี่
ครับ
สองสามปีเสย
ครับ
บ่มีผูนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกเทื่อหนึ่งครับ อ้ายทิดแหล่คนเดิมมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งผลสำเร็จของโคกหนองนาโมเดล อยู่อำเภอนาจะหลวยเด้อครับเด้อ ไป
ผม ผู้ใหญ่บ้านแก้งกกไฮหมู่หก นะครับตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ครับผมก็คือเขาโครงการมาปีที่แล้วเนาะได้ปีหนึ่งแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่สอง ครับก็ได้โครงการมาเฮ็ดมาทำ น้ำร่องคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินพอเพียงนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ปลูกกล้วย อ่าปลูกกล้วยที่ เพิ่มรายได้
ครับ
ลดรายจ่ายไว้ไงซะอ่าสำหรับในครัวเรือนของผม กับปีก็ได้ขาย โต๊ะกล้วยเองก็ได้ขาย เพราะว่ามันผม ผมภูมิใจในจุดนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันบ่มีน้ำดูนี่ มาจกโขกน้องหน้าบัดมีน้ำอุดมสมบูรณ์ปลาแต่ก่อนหากินก็ยาก ตกลงแม่น้ำลำโดมใหญ่ ตอนนี้คือผมเอา ว่าถ้าอยากอยากปลานิ่นก็กินปลานิ่นอยากปลาดุกก็กินปลาดุก
ได้ได้ได้ครับ
อ่าเพราะว่าไม่ปอบาธรรมศาสตร์ทั้งลม
ได้เกือบทุกอย่างนะครับเนาะ
ได้เกือบทุกอย่างครับก็ถือว่าสุดยอดแหละครับในชีวิตนี่คือ เอ่อสมความปรารถนาที่ต้องการนะ คือว่าผมได้ผมก็ดีใจเพราะว่ามันมีเบิด อยากกินยังก็ได้กิน อ่าคือว่าตัวนี้มันเป็นโครงการเนี่ยผมมักมากอยู่แล้วบัดผมก็มาได้ผมแห่งภูมิใจแห้ง
นี่พ่อผู้ใหญ่ขายได้ขายหยังหยังแหน่ครับตอนนี้
ตอนนี้ กล้วยผมขายไปหลายเครือแล้ว
ครับ
ตัวนี้เขาก็จองแล้วนั่นนี่ขนาดมันเอาออกเขาจองครับเขาจองแล้วนี่
จองจองเรียบร้อยแล้ว นั่นติล่ะ คันผู้ใดมา มาบ่ทันเสียดายครับนี่
มีมีหลายบอ
ครับ เสียดายแล้ว
เออเขามาจองซื้อไปเฮ็ดกล้วยสาบกล้วยยังไงล่ะ
ครับ บัดนี้พ่อผู้ใหญ่ขาย เอ้ ขายลูกกบพร้อมนะครับเนาะ
ผมมีการโครงการหนึ่งล้านโตหนึ่งล้านบาท
ลูกกบ
และขายกบ เพาะพันธุ์กบขาย
ครับ ครับ
อ่าพันธุ์หวก ลูกออดนี่แหละครับเนาะว่ายังไงซะ
อืม
ก็เฮ็ดเพื่อว่า เป็นน้ำร่อง
ครับ
เอ่อให้ทั้งชุมชน หรือว่าบ้านใกล้เคียงได้ อ่า มาเบิ่งโครงการครับปีที่แล้วก็ได้ มีทั้งตำบลดมประดิษฐ์แน่แล้วก็ทั้งเดช หลายตำบลแหละครับเนาะ หลายอำเภอที่มาเอาโครงการนั้นผมไปเบิงไปลองใส่เบิง
ครับ
ไปปฏิบัติเบิงพวกเลี้ยงกบ
ตอนนี้ก็มีฮอดงัว เลี้ยงงัวก็เอาฝุ่น ไปใส่ไร่อีก
แต่ก่อน แต่ก่อนลำบากเนื่องจากมันบ่มีน้ำปลูกหญ้าบ่ได้
อืม ครับ
บาดนี้เมื่อมาปลูกต้นกล้วย ของกินของใส่ขึ้นแล้ว เฮ็ดจังไดบัดบ่มีฝุ่นบัดนี้ใส่สารเคมีมันก็งามบ่ทนพวกก็เลยซื้องัวมาไว้คู่หนึง
ครับ
เออก็ได้ พอได้เอาขี้เอาหยังมันใส่แล้ว หญ้าก็บ่ได้ตัดหญ้าก็บ่ได้ตัดมาครับบ่ยั่ง
ครับ
อ่า
โอ้ นี่เป็นการ
เอาไปให้
เป็นการบริหารจัดการที่
บ่แม่น
ที่ลงตัว นะครับเนาะ